แล้วเคยกินโต๊ะจีนไหม
อุ้ยเคยเคยอร่อยอร่อย
คนละเรื่องเลยพี่แท่ง โต๊ะจีนมันมนุษย์เออมนุษย์นี่แหละกันเอง
เออ
ครับ
แต่ว่าเจ้าเนี่ยก็ให้เทวราเสวย
อ๋อ
เออ
อ๋อนี่
ไป
ได้เลยครับผล
ไหว้พระพุทธ
ไปหามาเลยไปหามาเลย
ไม้เหรอ ได้เลย
มาฮะไปที่ตู้สำรับ
เจอยังเจอยัง เออเออเออ
ผลไม้
ข้าว
เอา
กับน้ำ
ผลไม้
น้ำชากับผลไม้ผลไม้ทั้งถาดเออนั่นแหละเอามามานี่มานี่มานี่
ชา
ยกมาเลยยกมาเลย
ไว้วันนี้
ยกไม่ไหวอาจารย์ น้องยกไม่ไหว สลับกัน
อย่
เออโอเค
อุ้ยแต่หนักนะเนี่ยมือ
า
โอเค
สั่นเลย
โอเคโอเคโอจบเอ
อ๋อ
แล้วแล้วถ้าเป็นมงแซะแซะมงตะลุมตุ่มมงล่ะ
อ
มาหันหันมาทางนี้
อ๋อ
หันมาที่ อันนั้นออกบันเทิง
เออ
อ๋อ
เดี๋ยวไปเดี๋ยวนี้ไปมาอีกเอาหมูต้มมา
เอาหมูต้ม
หมู
เออ
ครบเลยอาจารย์
เออสองคนนี้น่ารักเนาะเออสองคนนี้น่ารักมึงเชื่อฟังดี
หมูต้ม
เห็นบรรยากาศตัวเองตอนเด็กเลยอะ
มันคือหมูต้มอ่ะ
นี่หรือเปล่าเนี่ยหมูต้มเนี่ย
อากงอาม่าใช้ไปเอานู่นเจียนนู่น
มา
เออ
เห็นภาพตัวเองเลย
อ่าก่อเกาเหนียนเกาแปลว่าสูงขึ้น
ครับ
เออลูกหลานที่โตสูงขึ้นเออแล้วพวกเธอก็จะได้แบบว่าตำแหน่งสูงขึ้น
เติบโต
อ่า
พี่เท่งก็ได้เงินเดือนมากขึ้นเธอได้ค่าตัวมากขึ้นอะไรอย่างนี้
ครับ สาธุครับ
ทุกอย่างมันขึ้นหมดเออขึ้น
อ่า
งั้นเดี๋ยวผมกินสี่อันเลยงั้นน่ะ
สูงกว่าเพื่อน
ครับผมสงสัยครับแล้วถ้าไม่เป็นแบบหัวหมูได้ไหม
อันนี้หมูชิ้นไง
นี่หมูชิ้นไง
อ๋อนอกจากบอกว่าเป็นเป็นลูกชิ้นหมูเป็นเบคอนเป็น
เออ
เออ
เป็นแบบปิ้งย่างได้ไหม
แฮม
อีพวกนี้ถามแบบคนสมัยใหม่เลยนะ ถามแบบมนุษย์ออนไลน์เลยนะนี่พวกนี้
อาจารย์